อุ๊ยเจ็บ
ลูกชิ้นมีหู โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กันมาใครด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตสตูของเรานะครับผมว่ามีอะไรเพิ่มมามั่งนะครับเพราะว่ามีหลากหลายอย่างที่เราเพิ่มมา
ลกเหลือเกิน
คลิปที่แล้วที่เราได้รีวิวสตูไปที่เราได้บอกว่าเราจะรับคนเข้าแก๊งนะครับผมแต่ว่ามันจะมีแบบพวกเด็กแบบกินเกรียนเด็กปัญญาอ่อนมาเม้นเยอะอย่างเงี้ย
อืม
มึงอย่าพูดอย่างนั้นดิ
คือมันมีน้องๆหลายๆคนนะครับผมที่แบบอยากมาจริงๆเอางี้ดีกว่าคลิปนี้
กินได้ไหม
กินได้
เอาทำไมอ่ะ
เอางี้ดีกว่าคลิปนี้ให้ทุกคนเม้นชื่อของตัวเองจังหวัดที่อยู่นะครับผมแล้วก็เฟซ
พึบแล้วมึง พึบเลย
เลือกสักคนมาอยู่แก๊งกับเรา
กูขอคนที่กวนตีนจริงแล้วรู้กาลเทศะ
เอางี้ ฟังผมนะหนึ่งเลยรู้กาลเทศะนะครับผมถ่ายคลิปก็คือถ่ายคลิปเราจะ energy เยอะที่สุดในเวลาถ่ายคลิปนะครับผม
แล้วก็ต้องยอมรับสภาพแวดล้อมที่นี่ให้ได้ด้วย
ยอมรับด้วยนะครับว่าที่นี่เถื่อนจริงโหดจริง
โหดจริงฮะ
ที่นี่โหดจริงนะครับ
คือว่า
เวลาได้นั่งอยู่เฉยๆเงี้ยนั่ง
เอางี้ป่ะ
เตะปากกันเลยอ่ะ
ให้ทุกคนเน้นชื่อตัวเองนะครับผมแล้วก็ชื่อเฟซตัวเองแล้วก็ความสามารถพิเศษของตัวเองนะครับผมคือไม่ต้องรวยไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับผมขอแค่เป็นตัวเองนะครับผมแค่นี้
ความสามารถตื่นเย็นอะไรเงี้ย
แน่นอนก็คือถ้าใครตื่นเย็นก็โดนด่านะครับผมต้องตื่นมาก่อนนะครับต้องตื่นก่อนไอ้หรั่งด้วยเพราะไอ้หรั่งตื่น7 โมงต้อง
โอ้โห
ตื่นมาทำกับข้าวให้ไอ้หรั่งกิน นะครับเพราะว่าเวลามันตื่นมาเนี่ยมันต้องรบกวนย่ากูตลอดว่าแบบเหมือนแบบหิวอ่ะย่ามีอะไรกินมั่งอย่างเงี้ย
อืม
ย่าเล่าให้ฟังต้มน้ำให้หน่อยอยากกินมาม่าบ้างเงี้ย
หาคนใหม่เข้ามาเถอะ
พอเลยเนี่ย
ใครเข้ามาเอาความสามารถใครแบบใครตกปลาเป็นบ้านใครมีรอกเบสอ่ะให้เข้า
ไปหาซื้อกันมุ่นหมดแล้วทีนี้
เอางี้เอาทุกคนโอ้ย
ร้านตกปลาร้านตกปลาเหมือน
แค่ทุกคนเม้นชื่อเฟซตัวเองนะครับผมความสามารถพิเศษแล้วก็จังหวัดที่ตัวเองอยู่คือจะไปหาทุกคนโอเคไหม
โอเคครับ
ไปถึงบ้านเลยนะครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
อ๋อผู้ชาย
ผู้หญิงเราไม่รับเพราะว่ามันแบบเดี๋ยวเถื่อนเกินเดี๋ยวรับไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวแตก ป้าเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวสตูนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับว่าใครที่มาเนี่ยคือเราจะ ทำหน้าอะไรกันนะคือเราจะไม่เรียกพวกเขาเป็นเด็กฝึกงาน
ใช่
เราจะเรียกว่าเบ๊
ควาย
จะเรียกว่าเพื่อน
โอ้โหแล้วมาแบบ15อย่างเงี้ย มาแบบ14 15อย่างเงี้ย
อันนี้ว่านี่ไงน้องหนู
ไอ้นาย ตายเพราะ
ไอ้นาย
ก่อนที่ทุกคนนะครับผมจะไปดูห้องผมนะครับผมแล้วก็ห้องไอเกมแล้วก็ภาพรวมของสตูนะครับนี่มีอะไรมาแนะนำนะครับผม TikTok นะครับผมคือผมก็มีการสร้างรายได้นะครับผมที่ง่ายๆมาแนะนำนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนะครับผมดู TikTok นะครับผมก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับผมนี่นะครับทุกคน ก่อนทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือกิจกรรม TikTok Bonus นะครับผมนะเพียงแค่ทุกคนนะครับผมเชิญเพื่อนนะครับมาเล่นกิจกรรม TikTok Bonus นะครับก็สามารถรับเงินไปใช้ฟรีๆเลยนะครับหรือทุกคนนะครับผมเพียงแค่ไปนั่งดูคลิปนะครับผมแล้วก็เก็บสะสมแต้มนะครับแค่นี้นะครับก็สามารถไปแลกเงินได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่นะครับผมเชิญเพื่อน5คนนะครับผมรับสูงสุดถึง
Okay.
5,000 บาทเลยนะครับได้เยอะมากๆนะครับผมนี่นะครับแล้วเขาก็มีภารกิจเสริมให้เราทำนะครับสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับรับสูงสุดถึง 8,000 บาทเลยนะครับกิจกรรม TikTok Bonus เขาดีขนาดนี้ทำไมทุกคนยังไม่ไปลองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปลองนะครับเพียงแค่เชิญเพื่อนนะครับผมแล้วก็ดูคลิปสนุกๆนะครับก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับก็ไปลองดูนะครับทุกคนกิจกรรม TikTok Bonus นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับผมเพียงแค่เราเอาโค้ดเชิญของเราไปให้เพื่อนใช้นะครับผมก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับผมใครที่ยังไม่มีโค้ดเชิญนะครับผมสามารถเอาโค้ดของผมนะครับที่อยู่ใต้คลิปนี้ไปใส่ได้นะครับก็เป็นโค้ดของผมเองนะครับก็สามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้นะครับอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็ลองไปเล่นกิจกรรมนี้ดูนะครับผมสนุกสนานมากๆนะครับผมก็กิจกรรม
Okay.
TikTok Bonus เขาก็ดีอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็ใกล้ถึงวันแม่แล้วนะครับแต่ว่าผมขอพูดถึงย่าผมหน่อยนะครับเพราะว่าผมแม่ผมไม่ได้เลี้ยงมานะครับก็พูดถึงย่าผมคือย่าผมเนี่ยจะบอกก่อนนะครับว่าเป็นคนที่ประหยัดมากๆนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะประหยัดนะครับไม่ค่อยแบบว่าเวลาผมทำงานมาได้ก็ไม่อยากก็ไม่ค่อยให้อยากใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับแต่ว่า TikTok Bonus มันดีคือมันสามารถแค่แบบดูคลิปสนุกๆนะครับผมมันก็สามารถแบบว่าสร้างรายได้ได้แล้วนะครับผมก็จะไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยไงแต่ว่าผมก็ใช้เวลาว่างนะครับผมที่ดู TikTok นะครับดูคลิปสนุกๆเนี่ยผมก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับเพราะว่ามันดีอย่างนี้นะครับ TikTok Bonus นะครับผมก็ถือว่ามันดีมากๆนะครับผมใกล้จะวันแม่แล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะเอาเงินจากที่ได้ TikTok Bonus เนี่ยนะครับทุกคนไปหาซื้ออะไรมากินในวันแม่นะครับผมโอเคนะครับทุกคนอย่าลืมไปเล่นกิจกรรม TikTok Bonus กันเยอะๆนะครับทุกคนครับ มาครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับผมนะครับผ
ไปกันเลย
ม
เข้าไปกันเลย
ห้องแรกที่เราจะเข้าไปนะครับคือห้องนี้นะครับทุกคนน่าจะได้ดูห้องนี้ไปแล้วว่ามันเป็นยังไงมันรกนะครับแต่วันนี้มาดูครับทุกคน
ลบกว่าเดิมอีก ว้าว
ว้าวก็คือก็ยังรกเหมือนเดิมนะครับผมแต่ที่เพิ่มมานี่นะครับผมคือไม้คิว
ไม่ใช่ไม้แทงสนุก
ไม้อันนี้ก็คือว่าเป็นเบ็ดตกปลานะครับผมเพราะว่าไอ้พวกนี้มันชอบ fishing กันชอบเบ็ดตกปลาชอบ fishing กันนะประจำแล้วนะ
ครับผม
แล้วก็นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเรียกว่ากองขยะนะครับเขาเรียกว่าเป็นที่เก็บของนะครับผมเราจัดสรรปันส่วนไปแล้วโอ้โหแรปเปอร์ว่ะ
โย่
AKA หัวลูกชิ้นยักษ์ นี่นะครับผมแล้วก็ปลาตายยังเนี่ย
ยังไม่ตายยังอยู่
นี่คือในห้องนี้นะครับผมจะมีครบทุกอย่างนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่พวกกล่องกระดาษอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็รองเท้าอยู่ตรงนั้นนะครับอันนั้นแอร์มึงไป present ไอ้ shelf แบบว่าเครื่องแต่งหน้าหน่อยเครื่องชำระร่างกายอ่ะ
แต่ส่วนมากน่าจะเป็นโรลออนกับน้ำหอมอ่ะ
อันนี้น้ำหอม ฉีดในห้อง
ไม่มีพวกครีมอ่ะมีแค่โรลออนทาจักรแล้แล้วก็น้ำหอมก็ส่วนใหญ่เพราะมันกลิ่นตัวแรงมาก
อ้าว พี่เดินฉีดตาเลยเดี๋ยว
ปกติเขาจะเป็นแบบเป็น shelf อย่างเงี้ยแล้วก็ความเป็นความมักง่ายของคนนะครับผมนะถอดเสื้อเสร็จนะครับผมก็แหมะไว้ตรงนี้นะครับ
สองตัวสามตัวเนี่ย
นี่แหมะไว้นี่มึงเชื่อกูดิมันจะไม่มีใครมาเป็นพนักงานเรานะเว้ย
โอ้ยคนอยากมาก็มา
เอางี้ดีกว่าอยากเห็นห้องนี้เปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนต้องมาอยู่กับพวกเรานะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มฟูกนี้ให้กันหนึ่ง รอข้างไอ้เจมเลยและเจมโกนเสียงดังนะบอกไว้ก่อนนะอย่าให้มีปัญหา
ถ้าเกิดมาก็จะซื้อนี้ไอ้แค่ของฉันน่ะ
เตียงเหรอ
นม
กูบอกขนม นมสองชั้นไอ้หัวลูกชิ้นยักษ์ น้ำยามันอยู่ไหนเนี่ย
น้ำยานั่นนะครับ
นี่ทุกคนนี่แล้วก็มีน้ำยาขายนะใครสนใจนะครับผมสามารถสั่งได้นะครับนี่
เพจทางเพจ
ตีโคตรเงานี่เป็นเขาเรียกอะไรเป็น
ใช่ครับ เคลือบยาง
เคลือบยางแล้วก็มีเคลือบสีเดี๋ยวไปดูที่เพจได้จะขึ้นเพจไว้ให้นะครับแล้วก็นี่อันนี้เราแปะอันนี้เข้าไปนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับผมมีเสื้อขายมีหลายสีอันนี้เป็นสีแดงแล้วเราก็มีเสื้อสีดำด้วยนะก็ไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้
สี เออ
สามารถ
ใครจะมาทำงานที่นี่ฝากซื้อขนมเซเว่นมาหน่อยเด้อหิวตีสี่อ่ะ มาค่อย มีกางเกงป่ะ สรุปพี่เอาดีๆดิ
เขินเขินเขินไปเอง เขินเล่นแล้วเขินไปเอง
นี่นะครับผม
เชล
มีป้ายอะไรด้วยไม่รู้ข้างใน ห้ามเปิด ขอโทษ
ก็คือประมาณนี้นะครับผมเนี่ยก็กว้างนะครับใครจะเอางี้ดีกว่าถ้าพวกมึงมาสมัครกันเยอะเนี่ยเดี๋ยวกูหนีเตียงสองชั้นนี่เลย
วางนี่เลยเหรอ
วางนี่เลยให้มานอนกันให้สนุกอ่ะ
แต่งานหนักจริงนะบอกก่อน
เล่นเกมตกปลาแล้วก็ขับรถเล่นกันถ้าใครขับมอไซค์ไม่เป็นเนี่ยยกล้อไม่เป็นก็อย่าเข้าแก๊งกูเลยโอ้โหจัดอีกจัด
พวกกูยกล้อรถพังไปคันนึงแล้วมึงคิดเอาดิ
มาครับทุกคนมาถึงเวลาไฮไลท์เปิดห้องผมเพราะว่าผมยังไม่เคยเปิดห้องผมหรือว่าเคยไปแล้ววะ
เปิดเลยพี่เปิดเลยพี่เปิดเลยผมจะเข้าไปดูละ
นี่นะครับผมมาทุกคนครับมาดูกันนะครับ
เฮ้ยมีความเปลี่ยนแปลงมีความเปลี่ยนแปลง
ที่ความเปลี่ยนแปลงคือว่าเอ้ยดูมันทำดิ
ผมเห็นแล้ว
ความเปลี่ยนแปลงของประตูนี้คือประตูนี้มันจะเหมือนประตูนั้นนะครับแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงคือว่าคือกูเนี่ยล็อกจากข้างในแล้วกูไม่ได้เอากุญแจ
ออกมา
สำรองออกมามันก็เลยล็อกกูก็เลยต้องพังประตู ทำไมมันเหม็นเลยขนาดนั้นเอากูถามมึงตรงอ่ะเดี๋ยว
อีกอ่ะ
ปิดก่อนมึงทำไมไม่แปรงฟันเอากูหัวร้องได้ไหม
ผมหมอแปลงทุกวันพี่ผมจะไปถอนฟันอยู่เนี่ยบ้านคุณหมอไอ้นั่นน่ะซูอะไรนะ
สุริน
โย่
เยี่ยว นี่นะครับผมห้องผมประมาณนี้นะครับนี่ผมจะมีคอมส่วนตัวของผมอยู่ตรงนี้ด้วยเป็นไงโคตรเจ๋ง
โอ้ใหญ่นะนี่คนดูเคยเห็นไหมนี่
เดี๋ยวรถวางมานี่นี่อันนี้เป็นเชลฟ์สะสมรถของผมนะครับนี่ เอาไว้
มือรถเยอะนะเนี่ยความฝันหรือว่า
ความฝัน
ความฝันเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ความฝันอยากได้รถนะครับผมจะซื้อสักคันหนึ่งไง
ไอเนี่ย
เนี่ย
อยากได้รุ่นอะไรมั่ง
รุ่นพี่
เดี๋ยวผมจะได้จัดหาให้ผมมีพวกอยู่ พวกใครรถ
อย่าไปสนใจว่าเดี๋ยวผมมารีวิวของห้องผมดีกว่านะครับห้องผมจะเป็นเนี่ยที่แรกผมซื้อมาพร้อมเตียงนะไอเวนเนี่ยเตียงให้หลังไปนอน
ไอหลังนอนโคตรดีอ่ะ
ดีอ่ะ
ไม่มีแค่เตียงนะแต่ว่าก็ฟูกเหมือนพวกเราแล้วมีแค่แผ่นเดียวด้วยฟูกอ่ะ
พี่เอาแย่ วันนี้นะครับผมแล้วก็
ที่นอนก็เด้งดุ๋งอะพี่
เด้งดุ๋งเป็นเซลฟ์แล้วก็เป็นของสะสมนะครับผมแล้วก็เป็นรองเท้านะครับแล้วก็เป็น
ขอ
โอ้ย
จะบอกว่าเอามาสักคู่ดีว่าคู่ไหนแพงสุดคนดูชอบที่จะมาทำหน้าอย่างนี้
ไม่เดี๋ยวเรารีวิวเราไม่ต้องบอกราคาเนี่ยโดนแบน7 วันก็เป็นอย่างเงี้ยนี่นะครับผมก็เป็นแบบของสะสมนะครับผมก็จะมีโมเดลรถนะครับผมนี่แล้วก็เป็นรองเท้านะครับแล้วก็เป็นตุ๊กตา Care Bear นะครับแล้วก็เป็นไอ้
Toy Story
Toy Story นะครับผมนี่วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่พิเศษสำหรับในห้างคืนนี้นะ
พูดยังพูดไม่ตันเลยอ่ะ
สิ่งที่พิเศษที่สุดนะครับผมสำหรับห้องนี้นะครับก็คือคอมนะครับผมคอมชุดนี้นะครับแพงที่สุดในชีวิตผมแล้วเมื่อก่อนชอบไงคือเห็นเขาแบบเขามีกันแบบเป็นคอมชุดน้ำ
สุดเลยชุดนี้ อยากได้มาเป็นแฟนเลยชุดเนี้ย
เนี่ยอ๋อออกกูถามนี่มันสมควรพูดไหมอะ
จะกระทืบปากมึง
ชุดคอมผมนะครับผมนี่เป็นไอจีของมันเป็น RTX อะไรวะการ์ดจอ
RTX 3060ครับ
เป็น RTX 3060นะครับผมแล้วก็เป็นชุดน้ำนะครับผมนี่แม่งโคตร
ตอนแรกอันเนี้ยแท้งเนี่ยตอนแรกว่าจะใส่นี้โอ่งมังกรแต่ว่ามันใหญ่เกินก็เลยไม่ได้ใส่
ไม่ใช่ นี่แต่ความพิเศษคือนี่มันจะมีชื่อผมตรงนี้นะครับเลเซอร์เป็นชื่อผมนะครับ
แน่นอน
จะเป็นโลโก้มันอย่างนี้2จอจอนี้สามารถแบบว่า สามารถขยับได้นะครับถ้าเราต้องการเนี่ย แล้วก็เป็นไมค์นะครับผมไมค์อัดเพลงเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเพลงกับสามเณรนะ
โย
โย โยแล้วใครถามเรื่องยาสีฟัน
พี่หลิงเคยดูใช่ไหม
ดู
มีชาโคล เราก็ต้องมีชาโคล
เดี๋ยวเขาด่าผมไปล้อเลียนแล้วอ่ะ
เจียวลงเนี่ยนะ
ผมชอบเขานะชอบเขาแต่ไม่ได้ล้อเลียนชอบ FC ชื่อลุงอะไรนะโทนี่เหรอ
คนละคนกัน
ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องผมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมจะจับไอ้สกปรก
สองหรอ
อุ้ยต้องหิวข้าว ทำไมไม่กินไก่เจ้าอ่ะ เต่าว่า มันสามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยนี่ไหนเปลี่ยนให้ดูดิเปลี่ยนไงเปลี่ยนเป็นไหม
เปลี่ยนไฟได้มันสามารถเปลี่ยนไฟจากใน
นี่
คอมได้
RGB
นี่มันสามารถเปลี่ยนไฟจากในนี้ได้เลยเจ้าสีอะไรอ่ะ
เอามาดูนะว่ามันเปลี่ยน
ขอสีส้ม
ปึ๊บเห็นไหมเป็นสีแดง
นี่ ก็โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามด้วยนะครับก็อย่าลืมที่ผมบอกนะใครที่อยากจะมาร่วมสนุกกับผมนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับฝันดี see you ครับทุกคน